สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราไปรับหมาคุณลูกค้ามาผสมพ่อพันธุ์เอลดอนนะครับ แชมป์ประเทศไทยแล้วก็ถ้วยพระราชทานกันนะครับ เตรียมตัวเดินทางครับผม Let's go ถึงแล้วครับ สมศรีฟาร์มอยู่ที่ อำเภอสองพี่น้องนะครับ มารับน้องหมา กลับไปทับกับพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มครับผม
มีมี่จะเป็นมีผัว ผัวนอกด้วยนะไม่ผัวใน
มารับมีมี่แล้ว
สวัสดีมิมี่
นี่จ้ะ
มิมี่ มิมี่จะไปเสียตัวแล้ว
<laughs>
พร้อมไหมคะ
เอ้ยอยู่มันมอง
ชอบเอลดอนแน่นอน เอลดอนไซส์ใหญ่เบลอเทอร์
เร็ว มันไว เออ เฮ้ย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  เก่งวะเก่งวะ
ใครบอกว่าเข้าไม่ได้ เข้าคือภายในแบบแป๊บเดียวเลย
เอ้ย
นี่เจ้าของเหรอ
ใช่อย่าง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามิมี่
ก็เอา
ไม่อยู่1 วันนะ ไปผสมพันธุ์ก่อน
เอาอาหารไปป่ะ เอาอาหารไปไหม
เอาอาหารไหมตัวเอง ไม่เอาเนาะ
ไปกินนึงนะ ไปเลยเว้ย
คนสวย เดี๋ยวไม่พรุ่งนี้ก็มาลืนเอามาส่ง
เดี๋ยวไปไหน
ไปปั่นจักรยาน
ไปป่ะ
ไปป่ะลูก ปั่นที่ไหน ไปฝึกปั่นคอ
จะถอดล้อออกไง
โอ้
เขาจะให้ปั่นนี้ แล้วก็นึกว่าจับไม่ได้มิมี่ไปเลยเนอะ
พุดเลย
ไม่ใช่ที่พ่นนี่มันอยากออกอ่ะ
อยากออกอยู่แล้ว
ใช่
ในจังหวะเราพอดี
ใช่เพราะว่าตอนเย็นๆมันชอบปล่อยอะถ้าตอนนั้นนะมันปล่อยกลางคืนกลางวันไม่ได้ปล่อยอะ เรากลัวรถจะชนมัน ปล่อยอะเรากลัวรถชนมันอย่างเดียวแหละ
ได้ครับขอบคุณครับ
วันนี้คือทำงานง่ายมาก
หมาไม่ดิ้นใช่ไหม